แม่เคยเล่าให้ฟังว่าเคยใช้ปากเนี่ยเออเหมือนใช้ตัวเองอะตอนเด็กๆก็จะกลิ้งนั่นแหละไปคาบ ดินสอเพื่อที่จะวาดกำแพงเพราะเราอยากจะวาดกำแพงเหมือนเพื่อนๆอะไรเงี้ย แล้วก็วาดกำแพงนั่นนี่โน่นวาดนั่นนี่โน่นอะไรเงี้ย ก็อ่ามันก็คือความชอบของเรา จนจนมันก็คือความสามารถในการใช้ใช้ปากของเราในตั้งแต่อายุประมาณสามขวบอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ลากยาวมาจนถึงปัจจุบันนี้เลย มันเกิดจากความที่เราอยากจะทำเราความอยากอะ ความอยากเราเราเราก็เลยแบบว่าพยายามดิ้นรนด้วยตัวเองไม่มีใครฝึกให้เรา เราฝึกด้วยตัวเองเนี่ยครับผมก็อยากจะบอกกับทุกคนว่ากำลังใจของคนเราเราสามารถสร้างได้ด้วยตัวเอง นะครับไม่ว่าเราจะท้อแท้หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เราสร้างได้ด้วยตัวเองอยู่แล้ว สิ่งสำคัญที่สุดเลยก็คือเลยก็คือความกล้าถ้าเรามีความกล้าที่จะ อ่าก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองไม่ว่าจะเป็นคนปกติเอ่ยหรือว่าคนพิการเอ่ยก็แล้วแต่ ทุกคนนะ ทุกคนจะมีความที่คนมีความอยากอยู่ในตัวเองอยู่แล้วแต่มันจะมีความเอ๊ะ คงไม่ได้หรอกมั้งอะไรเงี้ยเราต้องก้าวข้ามความคำว่าคงไม่ได้หรอกของเราอ่ะ ออกมาแล้วเราก็ก็ทำในสิ่งที่เรารักให้มันถึงที่สุดอะไรเงี้ยได้ไม่ได้ก็ค่อยว่ากันอีกทีนึงแต่มันอยู่ที่การที่เราลองมากกว่าและที่ ที่สำคัญคือการให้กำลังใจ กับตัวเองเพราะว่า ผมเชื่อว่าถ้าสมมุติว่าเอ่อเราเราเรารู้สึกท้อสักวันหนึ่งเนี่ยเรารู้สึกท้อแล้วเราไปขอกำลังใจจากคนอื่นละแล้วคนอื่นเขาก็ให้แหละก็คือว่าเออสู้ๆนะในโนดแต่ทำไมในใจของเรารู้สึกมันไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่ มันไม่ได้กำลังใจเพราะว่าใจเรายังไม่ได้ให้ตัวเองเลย แล้วเราไปขอจากคนอื่นมันก็ยิ่งแบบ มันก็ได้แค่มาได้มาแค่นิดเดียวมันจะมีคำถามในหัวว่าเออเธอไม่ใช่ฉันเธอไม่เข้าใจหรอกเธอไม่รู้หรอกอะไรเงี้ยมันจะมีคำถามในหัวเยอะแยะมากมายแต่ว่าพอเราให้กำลังใจตัวเองปุ๊บแล้วเราไปขอกำลังใจจากคนอื่นต่ออย่างเงี้ยเอ้ยเราจะได้บวกเพิ่มอีกหลายเท่าครับ อืมอืมทุกวันนี้ผมก็ทำหลายอย่างไม่ได้ทำแค่วาดรูปอย่างเดียวเป็นโปรดิวเซอร์หนัง นะครับให้กับสภาสมาคมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย นะครับแล้วก็ แล้วก็เอ่ออย่างที่บอกไปเมื่อเมื่อสักครู่นี้ก็คือเรียนอยู่ป.เอกก็ใกล้จะจบแล้วแล้วก็ตอนนี้นะครับที่ที่เพิ่งผ่านมาผลงานที่ผ่านมาก็เพิ่ง
แค่หลับตาเฉยๆอย่างเงี้ยเหรอ
เขาเรียกอะไรเพิ่งเพิ่งทำเขาเรียกออกรายการ Golden Song The Golden Song เวทีเพลงเพราะมา ก็ทุกทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่ความกล้าของตัวเองอยู่ที่เราจะกล้าที่จะเปิดใจรับสิ่งนั้นหรือเปล่าแล้วก็ทางคุณพ่อคุณแม่ด้วย ว่าเออจะส่งเสริมน้องๆเขาอีกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนั้น
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบสอง ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ